สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ครับ นี่คือสภาพที่หลังเกิด สึนามิมา1 ปีกว่าๆนะครับ ใน ชายทะเลแถบ ตอนกลางสูงนะครับของ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาเรียกว่า sendai นะครับ เกิดสึนามิถือว่ารุนแรงระดับ โลกนะครับ ก็ที่ผมได้ขับรถผ่านมาก็จะเจอสภาพ บ้านเสียหาย กันทั้งหลังนะครับ ภูเขาอันนี้ก็ เรียกว่า เสียหาย เหลือแต่โขดหินนะครับ ก็เหลือต้นไม้ที่ ยังคงอยู่บ้างนะครับ สภาพก็เป็นดังนี้นะครับ เหลือแต่กระดูกนะครับ บ้านก็ร้างกันหมดนะครับ นี่คือสภาพ บ้านนะครับที่ หลังจากเกิดสึนามิมา1 ปีนะครับ นี่ก็เป็นสุสานนะครับของคนญี่ปุ่นนะครับ รั้วต่างๆก็พัง ยังไม่ได้รับการซ่อมแซมนะครับ ที่แห่งนี้ก็เป็นเมืองตากอากาศนะครับ ตามต้นไม้บนภูเขานะครับพังพินาศหมดนะครับ ซึ่ง พื้นที่แห่งนี้ก็จะต่างกับในเมือง sendai นะครับ ซึ่งก็ได้ บูรณะกันใหม่นะครับ ก็คงเป็นเรื่องยากนะครับที่ทาง sendai จะ บูรณะในทุกๆด้านได้ในเวลาเดียวกันนะครับ นี่ก็คือสภาพบ้านนะครับที่พังหมดนะครับ สถานีรถไฟนะครับเสาล้มกันหมดนะครับ นี่คือเมืองท่องเที่ยวนะครับท่านจะเห็นนะครับ โคนต้นไม้นี่ก็จะโดน น้ำซัดผ่า บางต้นก็เห็นแต่รากนะครับ ก็ถือว่าเป็นภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่นะครับในยุค ที่พวกเรา ได้เห็นกันนะครับซึ่ง จริงๆแล้วในอดีตนะครับก็อาจจะมี ภัยพิบัติที่แรงกว่านี้นะครับอย่างเช่นการเปลี่ยนเปลือกโลกนะครับ เช่นภูเขาในอดีตที่อยู่ใต้ท้องทะเลหรือใต้ พื้นผิวโลกก็ผุดขึ้นมาเป็นภูเขาสลับพื้นที่กันนะครับ ก็โลกนั้นนะครับก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงนะครับ นี่คือสภาพบ้านเรือนนะครับที่ โดนภัยสึนามินะครับ บางหลังก็ซ่อมแซมกันแล้วบางหลังก็ ยังไม่ได้ฟื้นฟูนะครับ หลังนี้ก็พังมาทั้งแถบเลยครับ ก็ยังคงมีซากรถนะครับที่ยัง กองอยู่ใน น้ำนะครับ ไม่สามารถจะกู้ขึ้นมาได้นะครับ